อยากให้กำลังใจนิชา ดูโฆษณาให้นิชาด้วยนะคะ
หญิงหนีอีกแล้วครับตอนที่ 468 อาอู้อยู่ข้างล่างจริงเหรอ ไม่รู้ว่าหล่อนจะได้รับบาดเจ็บหรือเปล่า ท่านกองพลครับเจอคุณหนูสามแล้วครับ คุณหนูสามไม่เป็นอะไรครับ เร็วเข้ารีบพยุงเธอมาเร็วเข้า
พ่อไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ หนูไม่เป็นอะไร อาจารย์ฉัน เมื่อกี้ฉัน ไม่ต้องกลัว เรากลับบ้านกันเถอะ
อาอู้ไม่ได้มีท่าทีป้องกันตัวเอง ตอนอยู่ต่อหน้าหล่อนเลย ฉันไม่เคยเห็นอาอู้รู้สึกพึ่งพาใครแบบนี้มาก่อน ผู้หญิงตระกูลฮิราโนะคนนี้ทำได้ยังไงกันนะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมหมอทหารยังไม่มาอีก กระดูกเคลื่อน
ทิ้งไว้นานก็จะยิ่งเจ็บ เรารอต่อไปไม่ไหวแล้ว
นี่เธอทำอะไรอ่ะ ปล่อยมือนะ
พ่อคะ ดูเหมือนว่าเท้าของหนูจะไม่เจ็บแล้วล่ะค่ะ
คุณฮิราโนะไม่อยากอธิบายหน่อยหรอว่าเมื่อกี้เธอทำอะไรลงไป
ยุ่งยากแล้วสิ อันที่จริงฉันเคยเรียนการจัดกระดูกมานิดหน่อยนะคะ
จากนี้
ท่านกองพลครับ มาแล้วครับ เอ้ย คราวนี้หนีรอดไปได้ช่วยเขาแล้วนะ
รีบไปตรวจดูคุณหนูสามเดี๋ยวนี้ ครึ่งชั่วโมงต่อมา ท่านกองพลครับ ผมไม่รู้ว่าท่านได้หมออัจฉริยะจากที่ไหนมานะครับ ที่จัดกระดูกให้คุณหนูสามได้ขนาดนี้จัดได้ดีมากเลยล่ะครับ แบบนี้ขอแค่ใส่เฝือกสักครึ่งเดือนก็น่าจะได้แล้วครับ
อาจารย์ที่แท้คุณก็รู้วิชาการแพทย์นี่เอง ฉันก็แค่จัดกระดูกไปนิดหน่อยนะจ๊ะ แค่นั้นเองนะ อุ๊ยเก่งจังเลยค่ะ
เมื่อกี้ฉันทน
เห็นเย่อู้ทรมานไม่ได้ แล้วก็กลัวว่าการรักษาจะล่าช้า จะส่งผลข้างเคียงก็เลยลงมือไป แต่ก็กลัวว่าตอนนี้จากนี้ไป ท่านกองพลจะสงสัยฉันมากขึ้นนะสิ
คนที่จัดกระดูกได้จำเป็นต้องเรียนแพทย์ค่อนข้างเป็นเวลานานแล้ว ฉันไม่เคยเห็นคนที่มีทักษะแบบนี้ในผู้หญิงเลยนะ
คุณก็ชมกันไปแล้วค่ะ
ลูกไปพักผ่อนก่อน พ่อมีธุระจะคุยกับคุณอาเฉียงหน่อยนะ
ได้ค่ะคุณพ่อ
ณ ลานบ้านในจวนของท่านกองพล คุณอาเฉียง เพราะเธอเป็นผู้ใหญ่ฉันถึงยอมให้อาอู้ออกไปกับเธอ วันนี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่
ขอโทษค่ะที่ฉันบกพร่องในหน้าที่
กู้ชิงโจวยอมรับความผิดอย่างตรงๆแบบนี้ แต่ทำให้ท่านกองพลเย่ตกใจไปชั่วขณะ อันที่จริงหล่อนก็แก่กว่าอาอู้แค่2-3 ปี ยังไงหล่อนก็ยังเป็นเด็กอยู่สินะ เออ งั้นก็ช่างเถอะ เกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ บอกฉันมาให้หมด
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะทุกคน วันนี้ก็เป็นวันที่ 13 นะคะ ก็เป็นวันสงกรานต์วันแรก ใครที่จะไปไหน ก็ขอให้ระวังตัวกันด้วยนะคะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะ ขอให้มีความสุขกับวันสงกรานต์นะคะ